ครับวันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 10 อันดับเหรียญยอดนิยมของ หลวงปู่สี วัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ พระอริยเถระจารย์ 7 แผ่นดิน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ หลวงปู่สี ฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์ ท่านเป็นพระเกจิสายวิปัสสนาชื่อดังของจังหวัดนครสวรรค์ ที่มีอายุยืนยาวถึง 128 ปี เป็นพระอริยเถราจารย์ 7 แผ่นดิน ตั้งแต่รัชกาลที่ 3 จนถึงรัชกาลที่ 9 พระเกจิผู้ทรงวิทยาคมแก่กล้า มีอภิญญาสูงส่ง ถือสมถะสันโดษ มีเมตตาบารมี ช่วยเหลือญาติโยมและผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ที่มาพึ่งพาอย่างสม่ำเสมอ และท่านก็ไม่เคยสำแดงหรือเอ่ยอ้างอิทธิฤทธิ์ แต่จากประสบการณ์ผู้ที่ศรัทธาและบรรดาลูกศิษย์ลูกหาได้ประจักษ์แจ้งนั้น ได้สร้างให้ชื่อเสียงของท่านขจรไกลเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวเมืองนครสวรรค์ รวมทั้งพุทธศาสนิกชนที่ทราบถึงกิตติศักดิ์วัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของท่าน ก็ล้วนทรงพุทธาคมเข้มขลังเป็นที่ปรากฏแก่ผู้บูชา ทั้งยังอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม เป็นที่นิยมและแสวงหาอย่างสูง ทำให้ค่านิยมในวัตถุมงคลของท่าน สูงขึ้นตามกาลเวลา และนี่ก็คือ 10 อันดับเหรียญยอดนิยมของ หลวงปู่สี ฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ อันดับที่ 10 เหรียญยันดวงราชาแห่งฤกษ์ หลวงปู่สี ฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2519 โดยทางวัดโพนทองได้ขออนุญาตวัดเขาถ้ำบุญนาคจัดสร้างขึ้น จุดประสงค์เพื่อเป็นที่ระลึกในคราวที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ เสด็จมาวางศิลาฤกษ์วัดโพนทองในวันที่ 20 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2519 โดยเหรียญรุ่นนี้มีการจัดสร้างไว้เพียงเนื้อเดียวก็คือเนื้อทองแดงเท่านั้น และมีจำนวนในการจัดสร้าง ทั้งสิ้น 20,000 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหา ก็อยู่ที่หลักพันกลางๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 9 เหรียญเกลียวเชือกช่อชัยพฤกษ์ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2519 โดยทางวัดจัดสร้างเองเนื่องในโอกาสงานผูกพัทธสีมาวัดเขาถ้ำบุญนาค เหรียญรุ่นนี้หลวงปู่ศรีอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวให้แล้ว ทางวัดเขาถ้ำบุญนาค ได้นำเข้าพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ในพระอุโบสถของวัดเขาถ้ำบุญนาคอีกด้วย โดยมีพระเกจิที่มีชื่อเสียงในเวลานั้นหลายท่านเป็นผู้ร่วมปลุกเสก เหรียญรุ่นนี้ทุกเหรียญ จะทำการต่อโค้ดไว้ที่หน้าเหรียญบริเวณใต้องค์หลวงปู่ศรี สำหรับเนื้อเงินและเนื้อนวะจะมีการตอกหมายเลขไทย1 ถึง 127 กำกับไว้ที่หลังเหรียญ บริเวณใต้พ.ศ. 2519 ส่วนจำนวนการสร้าง เนื้อเงินสร้างจำนวน 127 เหรียญ เนื้อนวะโลหะ สร้างจำนวน 127 เหรียญ และเนื้อทองแดง สร้างจำนวน 5,000 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดง ก็อยู่ที่หลักพันกลางๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 8 เหรียญพญานาคหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2518 โดยเหรียญรุ่นนี้ ทางคณะเจ้าหน้าที่โรงงานปูนซีเมนต์ตาคลีขออนุญาตหลวงปู่ศรี จัดสร้างถวาย โดยสร้างไว้เพียงเนื้อเดียวก็คือเนื้อทองแดง โดยได้ทำการตอกโค้ด ดาว5แฉกไว้ที่ด้านหลังเหรียญบริเวณปากพญานาค สำหรับผิวเหรียญรุ่นนี้มีทั้งรมน้ำตาลและผิวไฟ เหรียญรุ่นนี้มีทั้งตอกโค้ดและไม่ตอกโค้ด สืบเนื่องมาจากครั้งที่หลวงปู่ศรีท่านอธิษฐานจิตเสกเสร็จแล้วทางวัดได้ออกให้เช่าบูชาโดยที่ยังไม่มีการทำการตอกโค้ดเมื่อออกให้เช่าบูชาไปได้ 2-3 วันทางผู้สร้างจึงได้นำโค้ดมาตอก ทั้งนี้ทางวัดได้ทำการเก็บบรรจุเหรียญรุ่นนี้ไว้ในอุโบสถของวัดประมาณ 4,000 เหรียญ เหรียญรุ่นนี้เด่นทางด้านแคล้วคลาดคงกระพัน เมตตามหานิยม มีประสบการณ์มากมายแม้แต่ระเบิดที่ใช้ในการระเบิดภูเขาก็ทำอันตรายไม่ได้ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเนื้อทองแดงจำนวน 10,000 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหา ก็อยู่ที่หลักพันปลายๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 7 เหรียญหลังพระปิดตาหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาค เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2519 เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยคณะศิษย์ตาคลี มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างศาลาการประเรียน เหรียญรุ่นนี้มีด้วยกัน2เนื้อก็คือเนื้อเงินกับเนื้อทองแดง มีการตอกโค้ดจะมีอยู่2โค้ดก็คือโค้ดภาษาจีนที่แปลว่าสี ด้านซ้ายขององค์พระ ในเนื้อเงิน ส่วนด้านขวาขององค์พระ จะเป็นในเนื้อทองแดง และจะตอกโค้ดณ ทางด้านล่างของสังกติอีกด้วย เหรียญรุ่นนี้มีการจัดสร้าง ด้วยกัน2เนื้อคือเนื้อเงินกับเนื้อทองแดง ส่วนจำนวนการสร้าง ประมาณ 10,000 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหา ก็อยู่ที่ หลักพันปลายๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 6 เหรียญหน้าแก่หลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2519 โดยทางวัดจัดสร้างเอง เป็นที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดเขาถ้ำบุญนาคอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีครึ่งองค์วงการนิยมเรียกกันว่าเหรียญหน้าแก่เนื่องจากการแกะบล็อกแกะได้ละเอียดมาก มองเห็นริ้วรอยบนใบหน้าของหลวงปู่ได้อย่างชัดเจน เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างมีเฉพาะเนื้อทองแดงเพียงเนื้อเดียว ส่วนจำนวนการสร้าง อยู่ที่ 20,000 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหา ก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 5 เหรียญมหาลาภหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาค เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2518 เป็นเหรียญมหามงคลชื่อ มหาลาภ ที่ได้รับความนิยมสูง โดดเด่นทางด้านลาภผลเจริญรุ่งเรือง จัดสร้างถวายโดยคณะศิษย์ตาคลี เหรียญรุ่นนี้มีเนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ เนื้ออัปปาก้าและเนื้อทองแดง จำนวนการสร้างรวมกันประมาณ 10,000 เหรียญ โดยตอกโค้ดภาษาจีนคำว่าสี แต่สำหรับเหรียญที่ไม่ตอกโค้ดก็มี โดยเหรียญเงินตอกโค้ดที่ด้านบนสังกติ เหรียญนวโลหะตอกโค้ดที่ด้านล่าง หลังซ้ายหรือขวาของยัน เหรียญเนื้ออัลปาก้าต่อโค้ดข้างเข่าซ้ายหรือเข่าขวาของหลวงปู่ เหรียญทองแดงต่อโค้ดด้านหลังบริเวณใต้ยัน ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดงก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 4 เหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาค เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2518 หรือจะเรียกเหรียญจตุรพิธพรชัยเก้าพระอาจารย์ก็ว่าได้ เป็นชุดเหรียญพระเกจิชื่อดังที่ได้รับความนิยมตลอดมาตั้งแต่เริ่มสร้างจนกระทั่งทุกองค์มรณภาพไปแล้ว เนื่องเพราะเป็นชุดเหรียญที่รวมพระดีเจจิดังไว้มากถึง 9 ท่าน ซึ่งเป็นเลขมงคลอีกทั้งมีพิธีปลุกเสกใหญ่ โดยสุดยอดคณาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นที่สำคัญเป็นชุดเหรียญที่ดีครบเครื่องเรื่องพุทธคุณ มีประสบการณ์เห็นกันมากมายในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและผู้ที่บูชาเก็บไว้ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อหารายได้ปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่ โดยหลวงปู่ศรีปลุกเสก ต่อมาก็ทำพิธีปลุกเสกใหญ่อีกครั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2518 ที่วัดรัตนชัยจังหวัดอยุธยา เหรียญรุ่นนี้ จัดสร้างมีเนื้อทองแดงเพียงเนื้อเดียว ส่วนจำนวนการสร้าง 5,599 เหรียญ ต่อ 1 อาจารย์ ส่วนราคาเช่าหา เนื้อทองแดงก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 3 เหรียญกนกข้างหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาค เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2518 ซึ่งทางวัดเขาถ้ำบุญนาค จัดสร้างเอง โดยมีการสร้างทั้งหมด 3 เนื้อก็คือ เนื้อเงินจำนวนการสร้าง 126 เหรียญ ตอก 2 โค้ดด้านหลังเหรียญบริเวณด้านซ้ายและขวาของยันใบพัด เนื้อนวโลหะสร้างจำนวน 126 เหรียญ ตอกโค้ดด้านหน้าบริเวณสังกติ เนื้อทองแดงสร้างจำนวน 1,000 เหรียญ ตอกโค้ดด้านหลังเหรียญบริเวณใต้ยันใบพัด เหรียญรุ่นนี้ ทางวัดจะตอกโค้ดในเนื้อเงินและเนื้อนวโลหะ เป็นหมายเลขไทยเรียงตั้งแต่หมายเลข 1 ถึง 2526 บริเวณหลังเหรียญ บริเวณใต้ยันใบพัดตามจำนวนที่สร้าง ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดงก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่2เหรียญรุ่นอายุยืนครึ่งองค์หลวงปู่สี วัดเขาถ้ำบุญนาค เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2515 ขออนุญาตจัดสร้างโดยพระครูวิสิตสมโพธิ วัดพระเชตุพนหรือวัดโพท่าเตียน กรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้มีการจัดสร้างด้วยกัน3เนื้อก็คือ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ และเนื้อทองแดง ส่วนจำนวนการสร้างรวมกันแล้วประมาณ10,000 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดง ก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่1เหรียญอายุยืนเต็มองค์หลวงปู่สี วัดเขาถ้ำบุญนาค เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2517 จัดสร้างโดยนายแพทย์วิเชียรตระกูลศิลป์ และจ่าเอกนฤทธิ์ชัยมงคลเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้าง วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างสมทบทุนก่อสร้างบูรณะอุโบสถและเสนาสนะภายในวัด เขาถ้ำบุญนาค เหรียญรุ่นนี้ มีการตอกโค้ดสอไว้ที่ด้านหลังเหรียญทุกเหรียญ และเหรียญทองคำเหรียญเงินเหนือเหรียญนวโลหะจะมีหมายเลขกำกับไว้ด้วย นอกจากนี้ยังมีชุดกรรมการมีเนื้อเงินนวโลหะและเนื้อทองแดง มีการต่อโค้ดกอไก่และ กอสอ แต่มีจำนวนน้อยแบ่งออกเป็น2บล็อกคือเนื้อทองคำ เนื้อนวโลหะเป็นบล็อกเดียวกัน และเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงก็เป็นบล็อกเดียวกัน โดยมีนายช่างเกษมมงคลเจริญเป็นผู้แกะบล็อก ส่วนจำนวนการสร้างมีเนื้อทองคำ16 เหรียญ เนื้อเงิน125 เหรียญ เนื้อนวโลหะ 1,125 เหรียญ และเนื้อทองแดง 8,860 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดงก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ ครับ และนั่นก็คือ 10 อันดับเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่สี ฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์ หลวงปู่สีท่านเป็นพระสมถะไม่ยึดติด ความสะดวกสบาย ท่านจึงคงอยู่ในกุฏิไม้เก่าๆหลังเล็กๆไม่ยอมย้ายไปกุฏิหลังใหม่ที่อดีตเจ้าอาวาสตั้งใจสร้างให้ จวบจนท่านมรณภาพ เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2520 ในรัชกาล ที่ 9 สิริอายุของท่านได้ 128 ปี 89 พรรษา บรรดาศิษยานุศิษย์จึงได้อัญเชิญสรีระของท่านซึ่งไม่เน่าเปื่อยบรรจุในโลงแก้ว แล้วประดิษฐานไว้ที่กุฏิหลังใหม่เพื่อให้สาธุชนได้ไปกราบไหว้บูชา สิ่งอัศจรรย์อีกหนึ่ง ที่เกิดขึ้นก็คือเล็บมือเล็บเท้าและผมของท่านนั้น ยังงอกออกมาเช่นผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งทางวัด จะต้องเปิดโลงแก้วทุกๆ 15 วันเพื่อปลงผมและตัดเล็บให้ท่านตลอดมา และในทุกปีเมื่อครบวันมรณภาพ ก็จะมารวมกันทำพิธีสรงน้ำและเปลี่ยนผ้าสบงจีวรให้ท่านทุกๆปี และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ